แต่ละช่วงอายุของผู้หญิงจะมีช่วงของฮอร์โมนอยู่2ช่วงที่ทำให้ผู้หญิงกังวลใจอยู่ไม่น้อย ส่วนฮอร์โมนสวิง ส่วนหมดฮอร์โมน ส่วนฮอร์โมนสวิง ช่วงวัยรุ่นฮอร์โมนยังคงสร้างได้เป็นอย่างดี รังไข่ก็ผลิตไข่ได้เป็นประจำ ทำให้มีรอบเดือนอย่างสม่ำเสมอ แต่ปัญหาจากการกิน การนอนที่ไม่เป็นเวลา ส่งผลให้รอบเดือนเลื่อน และเวลามีรอบเดือนก็เจ็บ ช่องคลอดอับชื้น และมีกลิ่น ส่วนที่2คือการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจน และโปรเจสเตอโรนในรังไข่ลดลง ส่งผลให้ผิวพรรณเหี่ยว และผิวหนังซีดดูไม่เด้งตึง รวมไปถึงปัสสาวะเล็ด ช่องคลอดแห้ง คัด และถลอก และสิ่งที่เห็นได้ชัดหลังฮอร์โมนเพศหญิงสวิงของสาวๆทั้งหลาย ก็คือภาวะทางอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่าย ขี้หงุดหงิด รวมถึงระบบการทำงานของร่างกายมีประสิทธิภาพไม่ดี การดูแลตัวเองและป้องกันก็ต้องละเอียดรอบคอบ คงความสาวและสุขภาพที่ดีของผู้หญิงทุกวัย ด้วยสารไอโซฟลาโวน สกัดจากถั่วเหลือง ปรับสมดุลฮอร์โมน ลดอาการต่างๆของผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน สารสกัดจากผลฟีนูกรี หรือลูกซัด ปรับสมดุลฮอร์โมน รักษาอาการฮอร์โมนสวิง อารมณ์แปรปรวน บรรเทาอาการร้อนวูบวาบ ตังกุย ลดการเกิดลิ่มเลือด ช่องคลอดกระชับ มีน้ำหล่อลื่น ไม่เจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ ไลโคปีน ทับทิม อะเชโรลาเชอรี่ เปลือกสนฝรั่งเศส กรดอัลฟาไลโปอิก คอลลาเจน พร้อมทั้งสารสกัดบำรุงผิวพรรณเพื่อคืนผิวสาวให้ยังคงสวยกับผู้หญิงทุกวัย นูทริโนคลิกพลัส คงความสาวและสุขภาพดีของผู้หญิงทุกวัย